พระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการนะคะ อนุญาโตตุลาการคือวิธีระงับข้อพิพาททางกฎหมายนะคะ โดยคู่สัญญานะคะจะตกลงให้บุคคลที่ 3 หรือเรียกกันว่าอนุญาโตชี้ขาดแทนการฟ้องศาลค่ะ วัตถุประสงค์ของกฎหมายนะคะ เพื่อส่งเสริมและรับรองการระงับข้อพิพาททางแพ่งและพาณิชย์ โดยวิธีการทางเลือกนอกศาลนะคะ ที่มีความยืดหยุ่นรวดเร็ว และเป็นความลับเหมาะกับข้อพิพาททางธุรกิจค่ะ โดยกฎหมายอนุญาโตตุลาการนะคะ ในพ.ศ. 2542 เป็นกฎหมายที่ครอบคลุมการดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่การตั้งตุลาการ การดำเนินการพิจารณาไปจนถึงการบังคับคดีตามคำชี้ขาดค่ะ จุดเด่นของระบบอนุญาโตตุลาการนะคะ มีความรวดเร็วกว่าศาล ค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่า ความลับทางธุรกิจได้รับการคุ้มครอง และเลือกผู้เชี่ยวชาญอนุญาโตตุลาการได้ เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ เนื่องจากสอดคล้องกับอนุสัญญานิวยอร์ก 1958 ขอบเขตการบังคับใช้นะคะ ข้อพิพาททางแพ่งที่คู่สัญญาตกลงกันนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งข้อพิพาทภายในประเทศและข้อพิพาทระหว่างประเทศค่ะ ยกเว้นคดีที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการนะคะ มีหลักๆ 6 หมวดค่ะ ในหมวดที่ 1 นะคะ สัญญาอนุญาโตตุลาการ ในมาตราที่ 11 สัญญาอนุญาโตตุลาการต้องทำเป็นหนังสือโดยมีหลักฐานที่แสดงถึงข้อตกลงคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งอาจทำเป็นรูปแบบใดก็ได้ เช่นการลงนามในเอกสาร ในหมวดที่ 2 นะคะ คณะอนุญาโตตุลาการ ในมาตราที่ 17 คณะอนุญาโตตุลาการนะคะ ต้องประกอบด้วยอนุญาโตตุลาการที่เป็นจำนวนเลขคี่ค่ะ หากคู่พิพาทกำหนดเป็นเลขคู่นะคะ ให้แต่งตั้งอนุญาโตตุลาการเพิ่มอีก1คนเป็นประธานค่ะ ในหมวดที่ 3 นะคะ อำนาจของอนุญาโตตุลาการ ในมาตราที่ 26 นะคะ คณะอนุญาโตตุลาการมีอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดในเรื่องเขตอำนาจของตนเอง รวมไปถึงการวินิจฉัยความสมบูรณ์ของสัญญาอนุญาโตตุลาการค่ะ ในหมวดที่ 4 นะคะ การดำเนินตามกระบวนการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการ มาตราที่ 32 นะคะ คู่พิพาทมีเสรีภาพในการตกลงกำหนดวิธีการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการ หากไม่ได้ตกลงกันนะคะ คณะอนุญาโตตุลาการมีอำนาจในการดำเนินกระบวนการพิจารณาตามที่เห็นควรได้ค่ะ ต่อมานะคะในหมวดที่ 5 การทำคำชี้ขาดและการสิ้นสุดของกระบวนการนะคะ ในมาตราที่ 40 การทำคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ และให้เหตุผลในการวินิจฉัยเว้นแต่คู่พิพาทจะตกลงกันเป็นอย่างอื่นค่ะ สุดท้ายนะคะ ในหมวดที่ 6 คือการยอมรับและการบังคับตามคำชี้ขาด ในมาตราที่ 44 นะคะ การขอให้ศาลบังคับตามคำชี้ขาด สามารถยื่นคำร้องต่อศาลได้ภายใน 3 ปีนับจากวันที่คำชี้ขาดมีผลบังคับค่ะ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ หรือว่าปวิแพ่ง คือกฎหมายที่บัญญัติถึงระเบียบขั้นตอนและวิธีการดำเนินคดีความแพ่งนะคะ ตั้งแต่การเริ่มต้นการฟ้องคดีต่อศาลค่ะ การยื่นคำคู่ความ การนำสืบพยานหลักฐาน การพิจารณาพิพากษานะคะ ตลอดจนการบังคับคดีหลังศาลมีคำพิพากษาแล้วค่ะ ประมวลกฎหมายนะคะมีอยู่7ขั้นตอนค่ะคือ 1. การดำเนินคดีและการแต่งตั้งทนายความ 2. การยื่นคำฟ้องและเอกสาร 3. การดำเนินคดีนะคะ กระบวนพิจารณาค่ะ 4. การสืบพยาน 5. การพิพากษาและการอุทธรณ์ 6. การบังคับคดี และ 7. การไกล่เกลี่ยและการประนีประนอมยอมความค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาของบริษัท A ฟ้องร้องบริษัท B ค่ะ บริษัท A เป็นผู้ผลิตสินค้าได้ทำสัญญาซื้อขายสินค้ากับบริษัท B แต่หลังจากส่งมอบสินค้าแล้วบริษัท B กลับไม่ชำระค่าสินค้าตามที่ตกลงกันไว้ค่ะทำให้บริษัท A ตัดสินใจฟ้องร้องบริษัท B เพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย ขั้นตอนที่1นะคะ การยื่นฟ้อง มาตราที่172นะคะคำฟ้อง บริษัท A จะต้อง ยื่นฟ้องนะคะต่อศาลโดยระบุรายละเอียดที่ครบถ้วน เช่น ชื่อบริษัท A และบริษัท B รายละเอียดของสินค้าที่ซื้อขาย จำนวนเงินค่าสินค้าที่ค้างชำระ และคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้บริษัท B ชำระเงินคืนค่ะ ในมาตรา 181 นะคะ บัญชีระบุพยานค่ะ จะมาพร้อมกับมาตรา 172 นะคะ ซึ่งบริษัท A จะต้องยื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานด้วย ซึ่งอาจประกอบไปด้วย เอกสารนะคะ พยานทางเอกสาร สัญญาซื้อขาย ใบแจ้งหนี้ ใบส่งสินค้า พยานบุคคล พนักงานที่เกี่ยวข้องกับสัญญาซื้อขาย พยานวัตถุ ตัวอย่างสินค้าที่ส่งมอบค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ การดำเนินกระบวนการพิจารณาค่ะ มาตราที่ 193 การขาดนัดยื่นคำให้การ หากบริษัท B ได้รับหมายศาลแล้ว แต่ยังไม่ยื่นคำให้การภายในกำหนด ศาลอาจถือว่าบริษัท B ขาดนัดยื่นคำให้การนะคะ และอาจพิจารณาตัดสินคดีไปฝ่ายเดียวตามคำฟ้องของบริษัท A ค่ะ มาตราที่ 87 ประเภทของพยานหลักฐาน ในกรณีที่บริษัท B ยื่นคำให้การและต่อสู้คดี ศาลจะเรียกคู่ความมาไต่สวนและสืบพยานตามที่ได้ยื่นระบุพยานไว้นะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถนำพยานบุคคลและพยานเอกสารเข้ามาหักล้างกันได้ค่ะ มาตราที่ 104 นะคะ การสืบพยานเอกสาร หากสัญญาซื้อขายต้นฉบับอยู่ที่บริษัท B และบริษัท A จะต้องนำเอกสารนั้นมาแสดงเป็นพยานหลักฐาน บริษัท A สามารถฟ้องร้องนะคะ ขอให้ศาลมีคำสั่งให้บริษัท B ส่งมอบเอกสารนั้นต่อศาลได้ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะคำพิพากษาและการบังคับคดี มาตราที่ 142 คำพิพากษา หลังจากสืบพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วศาลจะพิพากษาคดีนะคะ หากศาลเห็นว่าบริษัท B ผิดจริง ก็จะพิพากษาให้บริษัท B ชำระเงินค่าสินค้าตามที่บริษัท A ได้ฟ้องร้องค่ะ มาตราที่ 271 นะคะ การบังคับคดี คดีนี้เมื่อถึงที่สุดแล้วไม่มีการอุทธรณ์หรืออุทธรณ์แล้วคำพิพากษายังคงเดิม หากบริษัท B ยังคงไม่ยอมรับชำระเงินตามคำพิพากษานะคะ บริษัท A สามารถขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีได้ค่ะ มาตราที่ 274 นะคะ การยื่นหรืออายัดทรัพย์นะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีจะนำหมายบังคับคดีไปยึดหรืออายัดทรัพย์สินนะคะของบริษัท B เพื่อนำไปขายทอดตลาดนะคะชำระให้แก่บริษัท A เช่น ยึดบัญชีธนาคารหรือยึดทรัพย์สินอื่นๆของบริษัทค่ะ มาที่การไกล่เกลี่ยของการประนีประนอมยอมความนะคะ ก็จะมีมาตรา 20 ทวีนะคะกำหนดให้ศาลมีอำนาจไกล่เกลี่ยข้อพิพากษาก่อนฟ้องค่ะ เพื่อส่งเสริมการเจรจาหาข้อยุติก่อนเข้าสู่กระบวนการที่ซับซ้อน มาตราที่ 20 ในวรรค 3นะคะ เป็นบทบัญญัติทั่วไปที่ให้อำนาจศาลในการไกล่เกลี่ยนะคะ ในทุกคดีความ ทั้งก่อนและในระหว่างการพิจารณาคดี โดยศาลอาจทำด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้ผู้ที่ศาลเห็นสมควรได้ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็น ประมวลกฎหมายที่เกี่ยวกับ การไกล่เกลี่ยและประนีประนอมยอมความนะคะ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งหรือปวิแพ่งที่เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ย มาตรา 20 ตรี ในคดีที่ฟ้องร้องต่อศาลและศาลเห็นสมควรที่จะได้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ให้ศาลมีอำนาจแต่งตั้งผู้ประนีประนอมหรือผู้ไกล่เกลี่ยเพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ มาตรา 20 จัตวา ในกรณีที่คู่กรณีตกลงกันได้ให้มีบันทึกข้อตกลงเป็นหนังสือ และในคู่กรณีที่ไม่สามารถตกลงกันได้ ให้ผู้ไกล่เกลี่ยรายงานข้อเท็จจริงต่อศาล มาตรา 20 เว้นจะ ข้อตกลงที่ได้จากการไกล่เกลี่ยตามมาตรา 20 ตรี ให้ถือเป็นข้อตกลงที่สามารถบังคับคดีตามกฎหมายได้ มาตรา 138 ในคดีที่ศาลให้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ถ้าคู่กรณีสามารถตกลงกันได้และมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อหน้าศาล ให้ศาลมีอำนาจพิพากษาตาม คดีได้ พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท มาตราที่ 1 พระราชบัญญัตินี้ชื่อว่า พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พ.ศ. 2562 การไกล่เกลี่ย พระราชบัญญัติข้อพิพาท มาตราที่ 5 การไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัตินี้ต้องเป็นไปตามโดยความสมัครใจของคู่กรณี มาตรานี้เน้นหลักการพื้นฐานที่สุดของการไกล่เกลี่ย นั่นคือความสมัครใจของคู่กรณีสามารถถอนตัวออกจากกระบวนการได้ตลอดเวลา มาตราที่ 11 ให้การไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งประมวลกฎหมาย และรวมถึงข้อพิพาททางธุรกิจที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน 5 ล้านบาท สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัตินี้ได้ มาตราที่ 12 ผู้ไกล่เกลี่ยต้องถือปฏิบัติตามจริยธรรมดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางอิสระยุติธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 2. เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยพิพาททุกครั้ง มาตราที่ 24 ให้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นความลับและห้ามมีบุคคลใดเปิดเผยเป็นข้อมูลหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท มาตราที่ 25 ข้อตกลงในการไกล่เกลี่ยให้มีผลตามบังคับ กฎหมายเสมือนเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ มาตราที่ 28 ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท คู่กรณีมีสิทธิเจรจาเพื่อหา ข้อตกลงร่วมกันได้โดยอิสระ ทั้งนี้ข้อตกลงนั้นต้องไม่เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย เป็นการพ้นวิสัย หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน มาตราที่ 27 คู่กรณีมีสิทธิที่จะถอนตัวจากการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ตลอดเวลา ย้ำหลักความสมัครใจอีกครั้ง โดยให้สิทธิแก่คู่กรณียุติกระบวนการได้ทุกเมื่อค่ะ